สอง
สวัสดีครับ แฟนๆพี่น้องที่เคารพ แฟนหมอลำเสียงอีสาน มื้อนี้พ่อใหญ่ชาลีมีโอกาสเข้ามาบ้านพัก หลังจากที่ติดงานนั่นงานนี่งานน้อยงานใหญ่ มื้อนี้ก็เลยเข้ามาบ้านพัก เข้ามาเบิ่ง เวทีใหม่เสียงอีสานกำลังติดตั้งกำลังสร้าง อันนี้เฮาเบิ่งไปจังซี่ก็ คือกำลังสร้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาสร้างอยู่ในโดมบ่ได้ขึ้นโค้ง ปัจจุบันโค้งทั้งหลังเป็นจังไดโค้งทั้งหลังนั่นก็ขึ้นคือเก่าขึ้นสูงทั้งนี้วิธีความกว้าง นี่คือความกว้างของเวที ทั้งความยาวของเวที ยาวปีนี้ได้แล้วจะ30-40 เมตรได้30-40 เมตรทั้งยาวเลยเนี่ย ทั้งกว้างมันก็จากหลังพุ่นมา อ้อทั้งหน้าพี่ ห่วย แต่ว่าเพิ่มไปอีก3แผ่นแป้นไม่อัดเนี่ย3แผ่นแป้นข้างหน้ามองหางเครื่องเต้นข้างล่าง อีกต่างหาก ไฟนักดนตรีที่อยู่ทั้งสูงสูงพุ่น ไฟนักดนตรีทั้งสูงพุ่น กำลังเห็ดใกล้ละใกล้ที่แล้วแล้ว กำลังจะเป็นรูปแบบของเวที กว้างๆ สำหรับ สนามโรงเรียนสนามวัด สนามตลาด สนามกีฬา แล้วถ้าหากว่าเขาเข้ากรุงเทพสนามอันน้อยๆแคบๆเขาก็สามารถที่จะย่อเขามาเฮ็ดให้มันเป็นเวทีเสียงอีสานได้ ทั้งพุ่น น้องนางหางเครื่อง โอ้ย เดี๋ยวไปใกล้ๆพุ่น ทั้งพุ่นน้องนางหางเครื่อง กำลังซ้อมกำลังคุรีคุจอ กำลังซ้อม ปรับตามเพลงจังหวะ อาจารย์สอนเพิ่นก็ครูสอนเพิ่น แดนเซอร์เพิ่นกำลังที่คุรีคุจอ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลยเพราะว่าเวลาของเฮานี่อีกบ่โดนครับ ทั้งที่ ฝ่ายนี้นี่กำลัง ตัดเหล็กต่อเหล็กต่อเหล็ก สร้างให้เป็นเวทีให้มันกว้าง ให้มันใหญ่ สมกับคำว่าเสียงอีสาน บ่ได้ตั้งใจเด้อ จะสิว่าว่าที่เฮ็ดแข่งขนาดนั้นบอกขนาดนี้บ่ได้ตั้งใจแล้วนั่น คือหมายความว่าความตั้งใจของเฮานี่บ่ได้แข่งไผ ความตั้งใจของเฮาคือจะเฮ็ดให้มัน สวยงาม
สมหน้าสมตาเจ้าภาพ
ให้มันสมหน้าสมตาของเจ้าภาพ ให้มันสมคำว่าเสียงอีสาน ครับเฮาบ่ได้เฮ็ดแข่งไผ บ่ได้สู้กับผู้ใดเฮาสู้กับความเป็นไป ความมาตรฐานของทีมงานเสียงอีสาน เสียงอีสาน คำว่าเสียงอีสานเนี่ยเขาจะให้มัน drop ลงไปบ่ได้ มีแต่ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เขาบ่อยู่กับที่ ครับ อยากให้พี่น้องเข้าใจในตอนนี้เนาะปฏิว่าโอ้ยบ่ได้แข่งกันนั่นกันนี้บ่ได้แข่งไผเขาอยู่ตามอัตภาพของเขาของเสียงอีสานนี่คือเสียงอีสาน บ้านพักเสียงอีสานท่านพี่น้องเดี๋ยวไปทั้งไกลๆอันนั้นก็เป็นบริเวณของเสียงอีสาน บริเวณของเสียงอีสานเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ของเขาเนี่ยเป็นจุด บ้านนี่บ้านหางเครื่อง บ้านนี่บ้านของโซเฟอร์ บ้านโน้นเป็นของนักดนตรี บ้านผู้เป็นของหมอลำบ้านใหญ่ของแม่นกของพ่อใหญ่หลอด นั่นอีกเขาบ่ได้ว่าโอ้ยคือจังซั่นที่เด็ดแต่ว่าบ่แม่นครับเพราะมันต้องเฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนเฮ็ดเป็นจุด เฮ็ดเป็นจุดเป็นสัดเป็นส่วนของไผของไผ เฮาบ่โฮมกัน เฮาบ่โฮมกัน คือหมายความว่าเฮาสิแยกกันไว้ จึงจะรู้จักว่าโอ้นั่นผู้นั้นอยู่หั่นผู้นี้อยู่นี่สมมติว่ามีคนมาถามว่าผู้นั้นอยู่ไสเหรออยู่บ้านพักหมอลำก็ไปหาบ้านพักหมอลำ เอ๊ะผู้นั้นเพิ่นอยู่ไสอยู่โอ้อยู่บ้านพักหางเครื่องตัว ก็ไปหาบ้านพักหางเครื่อง บ้านพักโซเฟอร์ก็ต้องไปบ้านพักโซเฟอร์จังซี่นะมันจังบ่ได้ปนกันมันจังหาง่าย กับทีมงานเสียงอีสาน ในขณะนี้น้องนางหางเครื่องกำลังไหลเข้ามา หางเครื่อง กำลังไหลเข้ามา คอนวอยก็เพิ่มคอนวอยยังเพิ่มได้เด้อพี่น้อง ประกาศ บอกพี่บอกน้องเฮา คอนวอยยังต้องการอีกเยอะเลย ครับบ่ได้อยากร่วมงาน พยากอยู่อยากสั่งกับทีมงานเสียงอีสานเชิญได้ ครับผมในขณะนี้แม่ยนกน้อย บ่ได้อยู่บ้านเนี่ยอยู่นี่ <laughs> แม่ยนกน้อยบ่ได้อยู่บ้านนี่ซุมื้อนี่เพิ่นเป็นดาราแล้ว เพิ่นอยู่กองท้ายพุ่นเลยอยู่กรุงเทพพุ่นเลยกทมพุ่นเลย ชั่วกลับมาเลยเว้าเล่าได้บ่บ่เนี่ย <laughs> ไม่ให้นกน้อยก็ได้เอาไว้ที่ไหนครับ เดี๋ยวพ่อชาลีที่มา บอกพี่บอกน้องเพิ่มเติมในจุดนั้นจุดนั้นจุดนั้นเมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาจะเพิ่มกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้อาหารเครื่องมันก็นั่งนับอยู่ นับพอดหกกันละ
นับฮอดแปดนับฮอดแปด
บ่เกินนั่นดอกครับ แล้วว่าแปดบ่เกินนั่นจักเทื่อดอกพี่น้อง มาเบิ่งกันได้ นะ ผู้ใดอยากเขามาเบิ่งก็เขามาเบิ่งนะครับบ้านฮักเสียงอีสานเฮาเปิดโอกาสให้กับพี่กับน้องเขามาชมมาดู ว่าทีมงานเสียงอีสานฮอดไสแล้วเมื่อใดสิเริ่มออกงาน เมื่อใดสิเป็นงานบุกงานวิกเมื่อใดสิเป็นงานจ้างอยู่ทั้งไหนแน่งานบุญกฐินเต็มไปงานบุญเดือน3เดือน4เต็มไปพี่น้องเขามาสอบมาถามได้ นะครับเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันสำหรับมื้อนี้ กระผมพ่อใหญ่ชาลี หนุ่ม 3,000 ปีพ่อกับพี่กับน้องเฮาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
1 2 3